ก็ไปออกที่นู่น โดยใช้สูบตรงต้นทางนะครับดันออกไปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแห่งที่สามเนี่ย เป็นอุโมงค์ระบายน้ำเราเรียกว่าระบบระบายน้ำที่เขตพญาไทอยู่ที่ซอยอารีซอยอารีนี่อยู่ที่พญาไท เดิมซอยอารีเนี่ยนะจะมีบึงพิบูลวัฒนาอยู่ครับบึงพิบูลวัฒนาเนี่ยการเคหะแห่งชาติขาย เอ่อไม่ใช่ตอนแรกจะทำคอนโดนะครับคราวนี้มันมีมติครม.ว่าไอ้บึงสาที่เป็นแก้มลิงเนี่ยทำไม่ได้กทมก็ไปซื้อซื้อบึงเนี่ยนะครับแล้วก็ทำระบบเราเรียกว่าระบบระบายน้ำนะครับ แล้วเราก็จะทำอุโมงค์จากบึงพิบูลวัฒนาเนี่ยนะครับมี capacity ของปั๊มเนี่ย สี่จุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็สูบ force main เหมือนกันนะครับสูบดันออกไปนะครับลอดไปตาม หมู่บ้านพิบูลวัฒนาออกลอดใต้คลองประปาไปนะครับแล้วก็ออกไปซอยระนองทะลุออกไปคลองเปรมประชากรลงปล่อยลงคลองเปรมประชากรครับอันนี้ ขนาดอุโมงค์เนี่ยก็ประมาณ ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับสองเมตรสี่สิบเนี่ยก็เรารับจากซอยอารี ผลโยธินมาก็สองเมตรสี่สิบอันนี้เป็นไหลโดย gravity นะครับ แห่งที่สี่เนี่ยก็เป็นอุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิทสามสิบหกถัดจากยี่สิบหกมานะครับ อันนี้ก็เป็น force main เหมือนกันนะครับ diameter ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ แห่งที่ที่ที่ห้าก็ที่สุขุมวิทสี่สิบสองก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อแก้ปัญหาสุขุมวิท คราวนี้มันจะมีอุโมงค์ขนาดใหญ่สองแห่งตามผลการศึกษาของที่ปรึกษาซึ่งอาจารย์ วันชัยท่านได้กรุณามา ช่วยทางออกแบบให้ให้ทางทางทางโครงการนะครับ แห่งแรกคืออุโมงค์บึงมักกะสันนะครับบึงมักกะสันเนี่ยเราก็ทำคล้ายๆวิบูลวัฒนานะครับเรา รับน้ำจากบึงมักกะสันซึ่งเป็นแก้มลิงนะครับแต่ว่ามึงอันนี้มันจะต่างระบบจะต่างกันหน่อยคือว่าเรามีที่สร้างสถานีสูบน้ำอยู่ตรงปลายแม่น้ำเจ้าพระยาที่คลองขุดวัดช่องลมนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้น้ำมันก็จะไหลเวลาน้ำจากคลองสามเสนไหลมาเข้าในบึงมักกะสันนะครับแล้วก็ลงไปในปล่องในชาร์ปนะครับไอ้ launching shaft ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็แล้วก็ ระบายไหลลงไป ใต้อุโมงค์นะครับแล้วก็ไปสูบออกตรงปลายแม่น้ำเจ้าพระยาที่คลองขุดวัดช่องลมนะครับ diameter ของอุโมงค์เนี่ยขนาดสี่เมตรหกสิบนะครับ ใช้ segmental นะครับ method ยาวเกือบหกกิโลนะครับ แห่งสุดท้ายคือแห่งที่เจ็ดเนี่ยนะครับเป็นอุโมงค์บึงพระรามเก้านะครับ เลขเจ็ดเนี่ยนะครับ ทำที่ที่ตัดกันระหว่างคลองลาดพร้าวกับคลองแสนแสบซึ่งเป็นคลองสำคัญที่พาน้ำเข้ามาในเมืองนะครับ เพราะว่าพระโขนงสูบยังไงมันก็ลดระดับน้ำไปเท่าไหร่ก็ใช้ใช้อุโมงค์นี้ช่วยนะครับ อุโมงค์ตัวนี้ใหญ่ห้าเมตรนะครับ diameter ห้าเมตรนะครับแล้วก็ยาวประมาณห้ากิโลนะครับ ระบายน้ำลอดใต้ ถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดซอยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ไปออกลงคลองพระโขนง โดยใช้สถานีสูบน้ำพระโขนงเดิมเนี่ยนะครับทำสถานีสูบน้ำใหม่อีกตัวหนึ่งสูบออกไปน้ำเจ้าพระยานะครับ capacity ของมันก็หกสิบอุโมงค์เจ็ดแห่งที่เราทำเนี่ยนะครับรวม capacity ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ยาว ทั้งหมดสิบเก้ากิโลนะครับ ค่าก่อสร้างตอนนั้นก็ประมาณ ห้าพัน กว่ารวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับก็ คราวนี้ อิทธิพลของอุโมงค์เนี่ยนะครับผมเรียนว่า มันช่วยประโยชน์ได้มากเลยครับ อุโมงค์เนี่ยนะครับเอาอุโมงค์ แสนแสบก่อนนะครับคือ อย่างที่ผมเรียนว่า slope ของน้ำเนี่ยนะครับมันก็ไปไกลไปได้ถึงสิบกิโลนะครับ เวลาเรา operate อุโมงค์แล้วเนี่ยนะครับเวลาน้ำ ในน้ำใกล้กับอุโมงค์เนี่ยมันลงเพราะฉะนั้นน้ำตอนปลายเนี่ยนะครับมันก็จะลงตามไปด้วย circle ของของ อิทธิพลของอุโมงค์ก็จะเห็นว่าแสนแสบเนี่ยมีมากกว่านะครับส่วน ของมักกะสันเนี่ยก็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 มีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้สี่สิบห้ากับหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที คราวนี้จะนำมาเรียนอุโมงค์ในอนาคตนะครับซึ่งเป็นนโยบายท่านผู้ว่าด้วยแล้วก็มีผลการศึกษาด้วยอุโมงค์อุโมงค์ในอนาคตที่เราจะทำเนี่ยนะครับเราในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในเบื้องต้นก่อนเราก็จะทำเพิ่มอีกสามอุโมงค์นะครับ อุโมงค์แห่งแรกเนี่ยเป็นตามผลการศึกษาที่ผมเรียนไว้แต่เบื้องต้นนะครับว่าเป็นอุโมงค์บางซื่อนะครับ อุโมงค์บางซื่อเนี่ยเดี๋ยว มี diameter ประมาณห้าเมตรนะครับห้าเมตรนะครับยาวประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผม อันนี้เป็นอุโมงค์คลองบางซื่อจากคลองลาดพร้าวนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ ที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับท่านครับ ตรงเจ้าพระยาปาร์คนะครับจะเห็นว่าท่านท่านผ่านไปนั้นจะเห็นมีป้ายท่านผู้ว่านะครับอยู่แล้วก็ตรงสะพานข้ามคลองบางซื่อเนี่ยจุดเริ่มต้น inlet ตัวแรกเนี่ยอยู่ที่นั่นนะครับเป็นอาคารรับน้ำนะครับแล้วก็ ลอดใต้คลองบางซื่อมาตลอดเลยนะครับ มาความยาวเนี่ยก็ประมาณ เมื่อกี้หกกว่า ความยาวประมาณหกกิโลได้นะครับแล้วก็มันมีสถานีสถานสูบน้ำออกนะตรงเกียร์กายนะครับตรงเกียร์กายมันจะมีที่ว่างของกทมอยู่ทำสถานสูบน้ำได้นะครับ อุโมงค์เนี่ย diameter ห้าเมตรนะครับเหมือนเหมือนกับอุโมงค์แสนแสบที่ผมกล่าวเมื่อกี้เนี่ยอุโมงค์แห่งที่เจ็ดที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ ตรงบริเวณนี้มันจะมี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 เราเรียกว่ามีชาร์ปที่รับน้ำเกิดเวลาน้ำไม่เฉพาะตรงนี้นะครับน้ำจาก จากพหลโยธินเลยหรือจากอะไรเนี่ยมันก็ไหลลงไปในชาร์ประหว่างทางได้ไม่เหมือนระบบปิดระบบปิดพวกนี้ชาร์ปมันไม่มีเราต้องสูบทีเดียวไปเลยแต่ถ้าระบบเปิดจะสูบตรงปลายเนี่ยเราก็จะมีชาร์ปรับน้ำระหว่างทางได้ในกรณีที่ฝนตกน้ำท่วมบริเวณนี้ฝนตกไม่ทั่วถึงกันนะครับตกเฉพาะแห่งนะครับ อันนี้แห่งแรกคราวนี้ความก้าวหน้าเป็นยังไงบ้าง แห่งแรกเนี่ยนะครับ อิทธิพลเนี่ยนะครับคือ เราเรียกว่า catchment area ของมันกันแล้วกันนะครับประมาณห้าสิบหกตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วก็แก้ไขก็หวดแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก็ห้วยขวางดินแดงพญาไทนะครับเราประกวดราคาได้แล้วครับเมื่อสักปีเดือนที่แล้วเดือนสองเดือนที่แล้วบริษัทนวรัตน์พัฒนาการนะครับผมไม่ทราบจอยพอดีผมไม่ได้ไม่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 ได้ ไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบ จอยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าบริษัทนวรัตน์เนี่ยได้ได้ประกวดราคาเป็นผู้ชนะการประกวดราคางานนี้นะครับ งบประมาณก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย หรือ สองพันสี่ร้อย ล้านโดยประมาณเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเซ็นสัญญานะครับถ้าดำเนินการก็จะเสร็จ ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แห่งที่สองเนี่ยเป็นอุโมงค์บึงรับน้ำหนองบอนนะคอนเซปต์จะคล้ายกับพญาไทกับที่บึงมักกะสันนะครับหนองบอนเนี่ยเวลาเรารับน้ำแล้วเราระบายน้ำออกไปเนี่ยมันมีคลองมะขามเทศกับคลองหนองบอนเนี่ย เราออกไปแล้วมันออกไปได้ไม่เยอะนะครับเพราะคลองหนองบอนกับคลองมะขามเทศน้ำมันจะล้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำอุโมงค์ที่เอาน้ำออกจากบึงหนองดอนบอนไปแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรงเลย เราก็มีการอันนี้ไม่ได้อยู่ในการผลการศึกษานะครับอันนี้เราเราได้ทำการศึกษาแล้วก็ดำเนินการเองโดย อุโมงค์นี้ก็มีขนาดไดมิเตอร์ห้าเมตรนะครับ อันนี้บึงหนองบอนนะที่เขตประเวศนะครับ บึงหนองบอนเนี่ยอยู่ใกล้สวนหลวงรเก้าจะเห็นว่าเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เราก็ทำอุโมงค์นะครับโดย ทำชาร์ปนะครับรับน้ำจากบึงหนองบอนเนี่ยนะครับแล้วก็ทำอุโมงค์ลอดตามถนนบางส่วนผมผม ผมจำถนนไม่ได้นะครับตามคลองบ้างนะครับ ถนนถนนศรีนครินทร์บ้างนะครับแล้วก็มาออกนะครับมาออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณ โรงไม้อัดไทยบางนาเนี่ยเราซื้อไว้นะครับที่ซื้อไว้จากกรมป่าไม้นะครับก็ ก็ไปทำสถานีสูบน้ำนะครับขนาดของอุโมงค์นี่ก็ อย่างที่ผมเรียนว่า ห้าเมตรนะครับอันนี้ยาวหน่อยครับเก้า เก้า เกือบสิบกิโลนะครับ กำลังสูบก็หกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหมือนกันขณะนี้อยู่ระหว่างขอเงินรัฐบาลครับตอนนี้แบบเสร็จแล้วแต่ว่า ต้องขอตังค์นะครับเพราะงบประมาณก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านโดยประมาณนะครับ อุโมงค์แห่งที่สามก็อุโมงค์คลองเปรมประชากรอันนี้ที่จริงเนี่ยชื่อเดิมมันอุโมงค์ของบางเขนที่ที่ปรึกษาออกแบบไว้นะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนแนวมานะครับเพราะว่ามันมัน แนวเดิมเนี่ยมันไปไปตัดกับไอ้ทางรถไฟตัดกับอะไรมากก็เลยเปลี่ยนเป็นคลองเปรมประชากรนะครับ แห่งที่สามเนี่ยเราเรียกว่าอุโมงค์คลองเปรมประชากรนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่วัดหลักสี่นะครับวัดหลักสี่เนี่ยก็จะเชื่อมกับคลองเปรมประชากรนะครับเราเรียกว่าคลองวัดหลักสี่แล้วก็อุโมงค์เนี่ยก็จะเลาะลงมาใต้คลองวัดหลักสี่นะครับแล้วก็ลอดมาตามคลองเปรมประชากรนะครับ มาถึง มาถึง ตรงใต้ สะพานรัชดาวิภาวดีเนี่ยนะครับแล้วเราก็ลอดมาตาม ถนน ถนนรัชดานะครับมาออก ปลายแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใต้สะพานพระรามเจ็ด อุโมงค์คลองเปรมประชากรเนี่ยเป็นการ ผสมผสานกันที่ที่ปรึกษาเสนอไว้ที่ผมเรียนเบื้องต้นนะครับว่าเป็นอุโมงค์ที่ที่ปรึกษาเสนอเสนอไว้สองแห่งเราก็มารวมทำซะแห่งเดียวเลย ปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างออกแบบนะครับผมเรียนว่า อุโมงค์ตัวนี้มันมีปัญหาอย่างนี้นะครับผมเรียนว่าไม่ว่าอุโมงค์ตัวนี้หรือตัวอื่นนะครับปัญหาที่เราพบในการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยก็คือว่า เจอสถานที่ที่เราจะสร้างสถานีสูบน้ำอาคารรับน้ำเนี่ยมันยากมากเลยครับเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย มันเจ้าที่เขาเยอะเลยนะครับ ก็เวลาจะไปขอเนี่ย อย่างยกตัวอย่างอุโมงค์คลองเปรมประชากรเนี่ยนะจุดปลายเนี่ยนะครับเป็นที่ของกรมทางหลวงชนบทครับอยู่ใต้ใต้สะพานพระรามเจ็ดถ้าท่านผ่านไปเนี่ยมันจะมีสวนหย่อมอยู่นะฮะแล้วก็ตรงนั้นเป็นที่กรมทางหลวงชนบทเราก็ไปขอที่เขาครับ เขาก็บอกว่า เขาไม่ให้ ไม่ให้ก็ เหตุผลก็ว่าหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราสูบน้ำออกมาเดี๋ยวไปเป็นสกาวไอ้ตัวตอหม้อพระรามเจ็ด มันจะพังนะครับเราก็บอกโอ้โหน้ำผมออกมาเนี่ยมันนิดเดียวไม่ทราบมีตัวแทนกรมทางหลวงชนบทอยู่ไหม เราก็บอกเราผมก็จะทำ protection ให้ดีเลยนะครับออกมาจะ สลาย energy อะไรให้มันท่านก็บอกว่าไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวมันจะไปทำให้ วิบัติทำให้กระทบกับโครงสร้างสะพาน เราก็ ต้องย้ายมานะครับตอนนี้ผมเรียนว่าที่ผมนำเรียนนี่เป็นเบื้องต้นก็จะย้ายมา แถววัดเสมียนนารีนะครับวัดเสมียนนารีเนี่ยก็เป็นที่ของรถไฟ รถไฟก็กำลังกระทำสายสีแดงอยู่นะครับรถไฟสายสีแดงจาก รังสิตมาบางซื่อเราก็ไปเจอต่อหม้อโฮปเวลที่ของเก่าอยู่นะครับแล้วก็ไปเจอ ต่อหม้อสายสีแดงเข้าไปอีกนะครับก็ตอนนี้ก็ยังวิ่งหาที่อยู่นะครับแต่ว่าแบบเบื้องต้นเสร็จแล้วหาที่ลงสถานีอยู่นะครับก็เรียนเบื้องต้น อุโมงค์ตัวนี้นะครับก็ diameter ภายในห้าเมตรเจ็ดสิบเท่ากับรถไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเลยครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องรับน้ำจาก จากจากตอนบนของของของเอ่อของ ของพื้นที่กทมเลยนะครับตัดน้ำจากตอนบนไม่ให้เข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น loss มันก็จะเยอะมากเพราะมันยาวมากนะ สิบสามจุดห้า กิโลเพราะฉะนั้น diameter มันก็ใหญ่หน่อยนะครับ capacity ของปั๊มก็ประมาณหกสิบแต่ว่าพื้นที่ที่อิทธิพลที่ได้รับการ ได้ประโยชน์จากอุโมงค์นี้ก็หนึ่งร้อยเก้าตารางกิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่อิทธิพลอย่างที่ผมนำเรียนท่านนะครับว่าตัวมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับก็เห็นว่า อุโมงค์เก่าของเราเนี่ยนะครับอุโมงค์แสนแสบเนี่ยครับพื้นที่อิทธิพลมันห้าสิบตารางกิโลเมตรห้าสิบตารางกิโลเมตรนี่คือว่าได้ได้ได้จริงๆเลยนะได้ได้เราเรียกว่า direct direct effect คือว่าพอสูบปุ๊บเนี่ยมันก็จะลดทันทีเลยนะครับแต่ว่าอิทธิพลรองก็จะมีนะครับเพราะว่าน้ำในช่วงห้าในช่วงห้าสิบตารางกิโลเมตรหรือประมาณสักสิบกิโลอย่างที่ผมว่าเนี่ยพอน้ำมันลดลงเนี่ยน้ำตอนท้ายมันก็จะไหลมาเรื่อยๆเหมือนกับรถจราจรนั่นแหละครับใกล้ๆไฟแดงพอน้ำพอรถมันวิ่งได้ปุ๊บรถท้ายๆมันก็จะมานะครับก็ อันนี้เป็น catchment area เอกสารในที่ที่อาจารย์ได้ทำเนี่ยก็ก็ก็แจกไปแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอุปสรรคแรกก็คือ สถานที่ที่ก่อสร้างนะครับไอ้เจ็ดแห่งที่ผมกล่าวถึงกับไอ้ไอ้ไอ้ที่สามแห่งที่กำลังจะทำเนี่ยนะก็มีปัญหาอุปสรรคไอ้ที่เปลี่ยนเป็น force main มั่งเนี่ยนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยสูบ by gravity แล้วก็สูบตอนท้ายปลายอุโมงค์เนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าบางทีก็หาสถานที่ไม่ได้เราก็จะต้องเราก็ต้องใช้สูบแบบสูบอัดสูบดันไปนะครับ อันที่แห่ง ปัญหาอุปสรรคอันที่สองคืองบประมาณนะครับมันสูงมาก นะครับไอ้ตัวอุโมงค์แห่งที่สามเนี่ยงบประมาณ งบประมาณเนี่ยนะครับประมาณเนี่ยนะครับ แห่งที่สามเนี่ย ประมาณ หกพัน ล้านท่านครับเพราะฉะนั้น แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวถ้าเราย้ายตำแหน่งสถานีสูบน้ำจากที่เราได้ตั้ง เป้าหมายไว้เดิมเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะความยาวมันจะเพิ่มขึ้นระบบทางด้าน mechanical มันก็อาจจะเปลี่ยนไปมันก็จะต้องแพงมากกว่านี้อีกนะครับ ก็ปัญหาอุปสรรคแห่งที่สอง อย่างที่สองก็คืองบประมาณนะครับเราก็ต้องขอเงินอุดหนุนรัฐบาลนะครับ มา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 ช่วยสนับสนุนเดิมการนะครับ แล้วอันที่สามเนี่ยซึ่งมันมีปัญหาบ้างนะครับซึ่งการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยมันช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการจราจรเนื่องจากการก่อสร้างขุดเปิดแต่ว่า ในการทำอุโมงค์เนี่ยมันต้องทำชาร์ปนะครับชาร์ปเนี่ยไม่ว่าทำในคลองหรือทำในถนนเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคเหมือนกันก็อย่างเราในการจัดการปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็ต้องบริษัทที่รับเหมาเอ้ยรับดำเนินการเนี่ยนะครับก็จะต้องจัดการ ในปัญหาอุปสรรคบางทีก็ต้องทำตอนกลางคืนนะครับเราก็จะถือว่าแต่ว่า ปัญหาอุปสรรคนี้มันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ทางทางเทคนิคเนี่ย ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ผมก็จบการนำเสนอช่วงนี้นะครับมันอาจจะไวไปหน่อยแต่ว่าจะได้ฟังอาจารย์วันชัย <laughs> มากๆหน่อยนะครับ คำถาม คำถามจะถามตอนนี้ก่อนบ้างนี่ก็ได้มั้งครับเพราะว่าเวลามันมีแล้วก็เดี๋ยวถ้าเผื่อจะถามเพิ่มเติมอีกทีหลังก็ได้นะครับ
ถามเลยก่อนไหมถามก่อน ถามก่อนเลย
เชิญเชิญเลยครับ
ครับผมผมว่าถามถามก่อนเลยก็ได้ฮะเพราะว่าฝ่ายวิจัยท่านบรรยายสั้นนะฮะ ผมจริงๆผมเตรียมสไลด์มาสองร้อยกว่าสไลด์แล้วผมตัดเหลือร้อยเดียวเองเพราะผมนึกว่าท่านท่านผอจะบรรยายเยอะ ไม่ทราบมีคำถามไหมครับขอขอเชิญเลยครับตาตามสบายเลยนะครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องอุโมงค์ก็เรื่องระบายน้ำอะไรก็ได้ถ้าผมตอบได้ก็จะตอบนะครับ ที่มีข้อข้องถ้าไม่ใช่เรื่องอุโมงค์ก็เรื่องระบายน้ำก็ได้นะครับแต่พอพอถ้าตอบได้ก็จะพอตอบ นะครับเชิญเลยครับ
ถ้าถามว่าปีนี้น้ำจะท่วมไหม
โอ้โหมันตอบตอบไม่ได้เลยครับท่านครับเพราะว่าคือจะถามว่าท่วมมากอย่างปีที่แล้วหรือเปล่าดีกว่านะครับเพราะว่า คือ ต้องเรียนก่อนนะครับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำท่วมทุกปีเลยครับผมเนี่ยทำงานอยู่ระบายน้ำมาสามสิบกว่าปีแล้ว คือกรุงเทพเราเนี่ยยังไงมันก็ท่วมเพราะตามสภาพพื้นที่นะครับแต่ว่าท่วมมากท่วมน้อยท่วมที่เราจะพอรับได้ประเทศต่างๆที่ท่านเคยไปเนี่ยมันก็ท่วมทั้งนั้นเลยครับถ้าฝนตกคือ เวลาเราพูดว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับฝนเนี่ยเขาก็ว่าเราโทษฝนฟ้านะครับแต่ว่า เราก็มีขีดจำกัดอันหนึ่งที่เราออกแบบเพื่อไม่ให้น้ำท่วมนะครับคืออย่างที่ผมเรียนไปทางต้นว่าระบบระบายน้ำของเราเนื่องจากฝนก่อนนะครับก็ระบายน้ำได้หกสิบมิลลิเมตรคือหกเซน ก็มีคำถามว่าทำไมไม่เอาร้อยมิลลิเมตรไม่เอาร้อยห้าสิบไม่เอาสองร้อยทางวิศวกรรมเนี่ยมันทำได้นะครับแต่ว่า มันทำแล้วมันไม่คุ้มเพราะว่าเราทำไว้รับ รับฝน สองสาม เดือนเองนะครับทำถนนไว้ตั้งยี่สิบเลนเลยว่าวิ่งตอนเช้าตอน ตอนกลางวันตอนเย็นแค่นั้นเองเราก็เอาหกสิบมิลประเทศอื่นเขาก็ทำหกสิบมิลแค่นั้น หกสิบมิลเราก็ต้องยอมรับว่าต้องยอมให้น้ำมันท่วมมั่งนะมันรอระบายนะครับเพราะว่าถ้าตกมาร้อยมิลมันก็มันก็มันก็ท่วมบ้าง แต่ไอ้ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่น้ำฝนนะครับปีที่แล้วเนี่ยผมว่าที่ท่านถามเนี่ยคงกลัวว่าไอ้น้ำจากตอนมาจากข้างบนเนี่ยมันจะมากไหม ความ เนื่องจากหน้าที่ของผมโดยตรงที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับก็ หลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ได้เข้ามาช่วยดำเนินการอย่างเต็มที่เลยนะครับ อาจารย์จากหลายสถาบันจากจุฬานี่ก็หลายท่านจากหลายสถาบันนะครับจาก จากตัวแทนหน่วยราชการก็ไปร่วมดำเนินการรัฐบาลก็ให้ตังค์ให้งบประมาณกับหลายหน่วยงานมาทำนะครับกทมนี่ก็ได้รับส่วนหนึ่งมานะครับ อันนี้ก็ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาให้เรามาทำไมเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วก็บอกกทมกั้นไม่ให้น้ำข้างนอกเข้า เขาให้เรามาเพราะว่าเขาขอว่าถ้าเผื่อน้ำมากอย่างปีที่แล้วเนี่ยขอให้ผ่านเข้ามาบ้าง ขอให้ปล่อยผ่านเข้ามาบ้างเขาถึงให้ตังมานะครับถ้าไม่ผ่านเข้ามาเขาคงไม่ให้ตังให้เรามาตั้งเกือบ สองพัน ล้าน ให้เรามาทำอะไรก็ที่ผมไม่ได้เตรียมสไลด์มานะก็ให้มาปรับปรุงคลองมาอะไรเนี่ยนะครับให้เวลาข้างนอกแถวปทุมแถวนนทบุรีเนี่ยโอ้โหท่วมแค่คอเนี่ยกทมข้างในผู้ว่ายังทำ Big Cleaning Day เนี่ยเขาก็เกิด เขาก็เกิดแบบความรู้สึกนะครับแต่ เราก็คิดว่าเออเราก็ต้องช่วยแบ่งปันแบ่งปัน แบ่งเขาเรียกร่วมทุกข์ อะไรเนี่ยนะครับเราก็ จะช่วยให้น้ำเข้ามาบ้างแต่เข้ามา เข้ามาไม่ให้ท่วมเรานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาแบบ ปีที่แล้วนี่มัน มันทำไงได้มันฉุกละหุกนะครับไอ้บิ๊กแบ็กที่เรากั้นไว้เนี่ยทางปทุมก็บอกโอ้โหน้ำไม่ลดเลยก็ให้เปิดเราท่านผู้ว่าท่านก็เปิดมานะครับ แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนกรุงเทพก็ มีความสงสัยว่าเอ๊ะมันเปิดมาทำไมนะเปิดมานี่มันก็ต้องท่วมกทมแน่ๆผมเรียนว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าท่านครับประตูระบายน้ำที่เรามีอยู่เนี่ย คือมันกั้นน้ำมันก็จะมี เราเรียกว่า different H นะครับ pressure เนี่ยครับคือถ้าเรากั้นข้างในให้มันแห้งมากเลยนะครับท่าน ข้างนอกน้ำสูงเมตรสองเมตรสามเมตรสักครั้งสักพักหนึ่งมันจะพังครับ มันก็จะพังเพราะ pressure ที่มันออกแบบไว้เนี่ย มัน extreme เลยครับมันมากเกินเหตุเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครก็ต้องเปิดขึ้นมาแต่เราไม่กล้าพูดไปในสาธารณชนเพราะคนกรุงเทพก็เขาไม่ไม่เข้าใจว่ามันเปิดเข้ามาทำไมเนี่ยเปิดมาห้าสิบเซน คือเราต้องเสี่ยงเอาครับว่าเราเปิดมาให้ท่วมบ้างนะครับหรือถ้าไม่เปิดเลยมันพังเหมือนบางโฉมศรีนะครับ พังแล้วเนี่ยมันเข้ามาคราวนี้ปิดอุดไม่ได้เลยครับบางโฉมศรีอุดเกือบเดือนเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมนำเรียนให้ทราบว่า ผมไม่กล้าตอบว่ามันจะมันจะท่วมอย่างปีที่แล้วมันจะท่วมไหมแต่ว่ามันถ้าเผื่อมันมีฝนเข้ามาแล้วก็มันมากตกท้ายเขื่อนนะครับแล้วก็ แต่ว่ามันจะไม่ท่วมมากอย่างปีที่แล้วแล้วผมยืนยันมันไม่ท่วมมากกว่าที่แล้วด้วยบริหารจัดการด้วยเรามีประสบการณ์แล้ว ไม่ไม่น่าจะท่วม